เปลี่ยนสีเป็นสีทองไง สีทองการันตี R เฮ้ย ก็การันตี UR ยูโทเปียมา ของมันต้องมีแล้วยูโทเปียเนี่ยหุย The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งในวันนี้เลยเราก็จะไปเปิดกาชากันอีกแล้วนะฮะ
Okay.
ซึ่งในวันนี้นะฮะผมก็ได้ดูคอมเมนต์ทุกคนเลย ปรากฏว่ามี deck หนึ่งที่ผมน่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยเล่นนะในชีวิตจริงเนี่ย ก็คือ deck ของ Arcana Force ผมแบบ โอ้โห คนขอกันมาเยอะ คือแบบจารย์หมีดวงดีมากมั้ง <laughs> เฮ้ยแต่ว่าพอผมไปหาข้อมูลมาดีๆแล้วเนี่ย ไอ deck เนี้ยมันมีเวท field ของมันอยู่ ที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงดวงกับไอตัว monster ที่ถูกอัญเชิญลงมาเลย ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่า Arcana Force เนี่ยแต่ละตัวมันจะเกิดเอฟเฟกต์ตอนที่เราโยนหัวก้อยตอนที่มันลงมาในสนามนะครับ ส่วนใหญ่นะ แต่ว่าบางตัวก็คือมีเอฟเฟกต์กลางเกมด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย monster ก็คือจะลงมาแล้วก็จะเกิดเอฟเฟกต์คือเลือกได้ 2 อย่างหัวก้อยนะครับ ไอ้ก้อยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยดี ส่วนไอ้หัวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า วันนี้จารย์หมีจะเกลือไหม แล้วถ้าเล่น Arcana Force เนี่ยดวงของจารย์หมีจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน มาดูที่ deck ก่อน ผมจะบอกว่าทำไมผมถึงอยากเล่น deck นี้ นี่เลย Arcana Force ซึ่งโปรเจกต์ของผมอีก 2 อย่างเนี่ย มันก็จะมีวาคิลี่เป็น deck ของซิดฟีดมันคือพี่ของลีออนในภาค 5 นั่นแหละ ในซีซั่น 5 ที่ผมเคยทำคลิปไอตัวซินเดอเรลล่าไป วาคิลี่ก็เป็นหนึ่ง deck ที่น่าสนใจนะ แล้วก็มีโอเลคากอสนะครับ ไอ้นี่คือ <laughs> อสรพิษเกย์ในตำนาน แต่คือเล่นยากนะฮะ ผมว่ายังก่อนดีกว่า เลยยังไม่ได้ทำในคลิปนะ อ่ะ มาดู Arcana Force กันทุกคน นี่ก็อยู่ในภาคของ GX นะครับยูกิจูไดนะ ก็เป็น deck ของไซโทเลียสนะครับ หรือว่าไซโทหรือว่าไซโอนั่นแหละนะฮะ ในภาคของ GX เป็นตัวโกงนะ ตัวนี้ดูจากหน้าตาก็คือบ่งบอกชัดเจน ทำไมผมถึงอยากเล่น deck นี้ในเมื่อตัวผมเนี่ยดวงไม่ค่อยมีด้วย นี่เลยก็เพราะไอ้ตัวนี้เลย Arcana Force 21 The World ตัวนี้คือเป็นตัวที่มันน่าสนใจนะครับ มี 2 เอฟเฟกต์ตอนลงมานะ ก็คือต้องทอยหัวเลือกเอา เอฟเฟกต์ของมันเนี่ย ถ้าเราทอยเหรียญได้หัว ในช่วงจบ turn ของเรานะ เราสามารถส่ง monster ที่เราควบคุมอยู่ 2 ตัวเนี่ย ลงสู่สุสานเพื่อ skip turn ของอีกฝ่าย คือ skip turn เลยทุกคน มันโกงจัดนะครับ skip turn นี่คือร้ายแรงมากนะ ถ้าเราตี monster อีกฝ่ายจนไม่มีเหลือในสนามเนี่ย แล้วเรา skip turn อีกฝ่ายได้เนี่ย โอ้โห อีกฝ่ายนี่คือโดนตบยับ โดนไป 3,100 3,100 รัวๆนะครับ แล้วก็ใน turn ต่อไป ถ้าเรา combo อย่างนี้อีกเนี่ย ส่ง monster 2ตัวลงสุสานก็จะ skip turn ได้อีก เป็นอะไรที่แบบโอ้โหยังชอบนะฮะ แต่ว่าถ้าทอยเหรียญได้ก้อยเนี่ย ในช่วง draw phase ของอีกฝ่าย อีกฝ่ายก็จะสามารถเอา top ของการ์ดบนสุดของในสุสานเนี่ย ขึ้นมือได้ ในสุสานมันก็มี top deck เหมือนกัน ก็คือไอตัวล่าสุดที่ส่งลงสุสานนะครับ นั่นคือ top deck ของสุสานนะ ก็จะเอาขึ้นมือ โดยที่เราก็ combo กับนี่ Light Barrier ไอเอฟเฟกเวท field ใบเนี้ย คือตอนช่วง Standby Phase เนี่ย เราสามารถโยนเหรียญหัวก้อย ถ้าเราทอยได้ก้อยเอฟเฟกใบนี้จะถูกยกเลิกทันที แล้วก็จะเข้าสู่ next standby phase แต่ว่าถ้าเราทอยเหรียญออกหัวเอฟเฟก negate ตัวเองก็จะไม่ทำงาน ก็คือตัวนี้มันก็จะตามนี้เลยก็คือ2เอฟเฟกเมื่อ Arcana Force ลงมาบนสนาม จากการอัญเชิญแบบพิเศษหรือแบบปกติก็ได้ เราสามารถเลือกเหรียญที่เราจะต้องทอยได้นะครับ สมมุติว่าเราอยากได้หัว เราก็ลงมาปุ๊บ เราก็เลือกหัวเลย มันก็จะกลายเป็นหัวนะฮะ นี่แหละ <laughs> นี่คือเวท field ที่ combo กับไอตัว The World ได้ แล้วก็อีกเอฟเฟกหนึ่ง เมื่อมี Arcana Force ของเราเนี่ยทำลาย monster ของอีกฝ่ายได้ เราสามารถฟื้น life point ของเราเนี่ยเท่ากับค่าพลังโจมตี original ของอีกฝ่ายได้นะครับ ถ้าตีตัว 3,000 ตาย ก็จะฟื้น life point 3,000 เลย นี่ก็คือ Light Barrier ที่ทำให้เราเนี่ย combo กับ The World ได้ อย่างชอบ ส่วนตัวอื่นเนี่ย ก็มี 4,000 กับ 4,000 นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นแดงฟ้านะครับ เป็น ace card ของไซโอ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ถ้าให้ผมจะเล่น deck นี้นะ ผมอยากเล่นตัวนี้มากกว่า เดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันทุกคน ผมเตรียมเพชรไว้ 10,000 บวกบวกเพชร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน่าจะ11,000 12,000นี่แหละคลิปเนี้ย เพราะว่าในจดหมายอีกมันก็เพียบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จารหมีจะเกลือไหมนะครับ มาที่ shop เลย แล้วก็มาที่ Secret Pack นี่ผม craft เตรียมไว้แล้ว อ่ะ นี่นะครับ Hand of Fate การ์ดในแพ็คเนี้ยก็จะมีอยู่ 2 deck ก็คือ deck ของ ไซโอ Arcana Force กับอีก deck หนึ่งเป็น deck ของนี่ Flower Guardian อันนี้คือเป็น deck ที่ญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่น ยังมีพวกการ์ดพวกเนี้ย 11 ดาว 10 ดาว 12 ดาวอะไรอย่างนี้นะครับ ลงมาก็ง่ายนะพวกเนี้ย แต่ว่าเล่นยากนะครับ แต่ถ้าเล่นดีๆเนี่ย มันเก่งนะ deck เนี้ย ผมเคยโดนตบอยู่ <laughs> ซึ่งไอตัวเนี้ยมันแรงมากนะครับ 5,000 เบิ่มๆนะ ว่ากันอีกทีแล้วกัน deck นี้เนาะ ถ้ามันได้เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับไอ deck ของ Flower Guardian เนี่ย เรามาเปิดแพ็คฟรีกันก่อนนะ กับ 1 แพ็คไปครับผม คนไหนที่ชอบเกม อ้าว
ฝันชัด
มาเลย 1 แพ็คฟรี มาเลยมาดูกันว่า UR ที่จะได้เนี่ย เป็น Flower Guardian หรือว่า Arcana Force แล้วก็คนไหนที่ชอบเกมกาชา เกม Yu-Gi-Oh! ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คือไลค์ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะ แต่อยากได้เยอะกว่านี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยทุกคน
Please.
แพ็คแรก 1 แพ็คนะ ไม่ใช่ 1 ตูมนะ 1 แพ็คฟรีๆ ไป ตัวอะไร ยูโทเปียมาอย่างนี้ก็รู้เรื่องดิครับมา เอาละ รู้สึกว่ายูโทเปียมาจะเป็นข้างหลังป่ะใช่ไหมเพื่อนใช่ไหม
Hello, motherfucker.
ไอตัวนี้อ่ะไอตัวนี้ ไอตัวนี้
ไอ้เหี้ยแค่
โอ้โห Curse Necropia ปาคุระตามหลอกหลอนเกิน <laughs> แต่ไม่เป็นไรอย่างนั้นเราก็ได้ UR นะแล้วก็ได้มาเป็นตัวของ Flower Cardia แล้วก็เป็น Light Barrier ด้วยอีกใบนะครับขาดอีกใบเดียวเองเพราะว่าผม craft เพื่อปลดแพ็คเนาะ craft ฟรีใบหนึ่งเรียบร้อยนะครับ มาถึงเปิดจริงกันบ้างดีกว่านะครับกับ10แพ็ค 1,000 เพชรหรือว่า1ตูมของเราไป1ตูมแรก UR มาเยอะๆหน่อยสิมาเยอะจริงมาเยอะจริงแพ็คที่2กับรู้สึกจะเป็นแพ็คที่7ป่ะเมื่อกี้ อ่ะมาแพ็คที่1ก็มาเลยหรือเปล่า UR หรือเปล่าวันเนี้ย ได้มาอย่างละใบ คือออกมาไล่เลี่ยกันเลยนะ2 deck นี้มาแพ็คที่2อ้าวไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ UR เหรอแพ็คที่2น่ะดูผิดอะ แต่ว่าก็มีลุ้นเหมือนกันแหละนะมีลุ้นเหมือนกันแหละนะ ยังไงแล้ว เปลี่ยนสียับยับเป็นวิงวิงยับยับแล้วก็ได้เป็น Buster Blader ด้วย deck Buster Blade เนี่ยมันเก่งนะผมเคยเจออยู่นะแต่ว่าผมก็อยากเล่นเหมือนกัน Buster Blade อัศวินผู้พิชิตมังกรแพ็คที่3มาดิ SR การันตีหรือเปล่าจังหวะนี้จาน คือของจริงนี่ไง UR มาข้างหลังอะครับทุกคนการันตีแล้วนะฮะว่าเป็นตัวในแพ็คแน่นอน ไม่ Arcana Force ก็ Forward Guardian อะมีอยู่2 deck นะมา UR ใบแรกเรียบร้อย Arcana Force EX The Light Ruler ก็เป็นตัวหนึ่งที่โจมตีแรงแต่เอฟเฟกใช้ยากนะฮะตัวนี้มาแพ็คที่4การันตี UR ยังไง4ใบหน้า4ใบหน้าในตำนานไหนดูซิว่า UR 4ใบหน้าเนี่ยมันเป็นตัวจาก deck อะไร แลบบิด แลบบิดเบิ่มเบิ่ม มาแพ็คที่5มีเปล่ามีหรือเปล่า UR เปลี่ยนสีด้วยเป็นสีทองในตำนาน เรียบร้อย <laughs> สีทอง การันตี R มาอุ้ยแพ็คที่6ว่ะแพ็คที่6มาชัวร์ UR มาชัวร์ Arcana Force ขอหน่อย The World อ่ะ เป็นข้างหลังนะถือว่าใช้ได้ ใช้ได้แพ็คแรกมันใช้ได้อยู่แล้วนี่ไงแล้ว Flower Guardian เป็นตัวของ Light Flare นะ มาแพ็คที่7แพ็คที่7มี UR หรือเปล่าไม่มีหรอกนะไม่มีหรอกนะ แพ็คที่8ล่ะแพ็คที่8นี่เงียบแต่ว่า มีสายฟ้าสีแดงไงสีชมพูเบิ่มๆไงเปลี่ยนสีสิครับอย่างเงี้ยมันต้องเป็น SR ขึ้นไปแล้วหรือเปล่านี่ไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า UR The World อุ้ยนี่คือแบบเป็นวิงวิงด้วยนะ Arcana Force 21 The World เรียบร้อยได้มาเลยครับ1ตัวก็เป็นแพ็คที่9มาสายฟ้าสีแดงเป็นสีทองด้วย มาดิครับ UR คือต้องมาอีกนะ ต้องมาอีกนะ แล้วก็แพ็คที่ 10 แพ็คที่ 10 ก็เป็นแพ็คสุดท้ายของตูมนี้ เอ้าเปลี่ยนสี UR นึกว่า UR คือเมื่อกี้ออกแบบว่าชาร์จพลังเต็มที่ แต่ไม่เป็นไร มีลุ้นอยู่ ขอ UR UR ถือว่ามีลุ้นนะ เป็น 4 ใบหลังถือว่ามีลุ้นนะ เปิด 4 ใบหน้าก่อนแล้วก็ 3 ใบหลัง เปลี่ยนสี นี่ไงแล้ว เอ้ย Arcana Leading เรียบร้อยนะ ตูมแรกเนี่ยถือว่าดีมากทุกคน คือได้ UR มา 4 ตัว ไอตัวนี้ถามว่าเก่งไหมมันดีอยู่นะ เห็นอย่างนี้มันดีนะ ก็แล้วก็มี 3 ตัวหน้า เป็น 3 ตัวที่อยากได้นะครับ ที่ต้องการ อ่ะ นี่คือตูมแรก ตูมที่ 2 ไปฮะ ตูมที่ 2 ยังไงล่ะ UR มาใบหนึ่งก็ได้อยู่ดีกว่าไม่ออก แพ็คแรกมา แพ็คแรกน่าจะเกลือนะดูจากทรงแล้ว เพราะว่าไม่มีสายฟ้าสีแดง ใช่ไหมจาน เออ เรียบร้อย เกลือ แพ็คที่ 2 ล่ะ สายฟ้าสีแดง สีแดงนี้ SR หรือเปล่านะ SR ไหมล่ะสายฟ้าสีแดงเนี่ย ยังไงแล้ว ไม่มา แพ็คที่ 3 ก็มาดีครับ เปลี่ยนสีเป็นสีทองไง สีทองการันตี R เฮ้ย เอ้า UR มาได้ไงเนี่ย เฮ้ยเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าเมื่อกี้คือไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่ามี UR มาเลยนะ มีเฉย อะไรกันครับเนี่ยจารย์หมีวันนี้ อะไรกันครับเนี่ย มา เรียบร้อย ไอ้นี่ออกมาเยอะเกิน สงสัยจะได้เล่นนะ เด็กนี้ Flower นะ อ่ะ แพ็คที่ 4 ก็มีสายฟ้าสีแดงอีกแล้ว แต่ว่า UR ไม่มาไม่เป็นไร ได้มาเยอะเกิน แก๊งๆเนี่ย แพ็คที่ 5 มา เอาละนะ เอาละนะ จารย์หมีเกลือ แพ็คที่ 6 สายฟ้าสีแดง เป็นสีทองด้วยแพ็คสีทองอย่างนี้ UR มาไหมล่ะ ขอ UR หน่อยไหมล่ะ นี่แหละ SR แพ็คที่ 7อ่าฮะเกลือ เกลือชัวร์สายฟ้ามา 4ใบหน้า <laughs> 4ใบหน้าอย่างนี้ก็ได้เหรอ เอา4ใบหลังก่อนมา เอ้ย ไอ้นี่ล่ะยังไงแล้ว เป็นเลแรปเตอร์นะ แพ็คที่ 8 ก็มีสายฟ้าสีแดงในตำนาน แล้วก็เป็น SR ตัวหลังซัดด้วยสิจาน คือจานหมี SR ตัวหลังเนี่ยตำนานต้องเกิด เปลี่ยนสี แพ็คที่ 9 แพ็คที่ 9 ก็ก้าวขาก้าวหน้าหรือเปล่า นี่ไงแล้ว ข้างหลังไม่มีแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนสี ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะฮะ มีเป็น SR เนาะ2ใบแล้วก็การันตี UR ยูโทเปียมา ของมันต้องมีแล้วยูโทเปียเนี่ยหุย ปริซึมใบหนึ่งหรือเปล่าผมขอปริซึมใบหนึ่งได้ไหมยูโทเปียมาอย่างนี้จานหมีทำไมวันนี้จานหมีว่าทำบุญด้วยอะไร UR 2 ตัวเลยนะครับการันตีขอ UR ตัวแรกหน่อยใบแรกของ4ใบหลัง Arcana Force เรียบร้อยได้เป็นตัว Light Ruler แล้วก็ใบที่2 UR อีกตัว โอ้โห Light Ruler ตัวที่2ตัวที่3แล้ว <laughs> ครบและไอหมอนี่ เรียบร้อยนะโอ้โหถือว่าใช้ได้อยู่นะถือว่าใช้ได้อยู่นะใน2ตูมนี้ 2,000 เพชรได้ UR มาเพียบเลยมาตูมที่3ไปครับผมขอ The World โดได้ไหม อ่ะยังไงครับขอดูหน่อยนะก็คือแพ็คที่2เดี๋ยวผมขอลุ้นจนถึงแพ็คที่2แล้วกันนะครับใน3ตูมตูมที่3นี้มา ตูมแรกก็เป็นเกลือ เป็นเกลือ1แพ็ค มันเป็นเกลือไงจานนี่ไงล่ะเกลือยับ แต่ว่าแพ็คที่2เนี่ยอันนี้คือการันตีเอ้าไม่มีเหรอมันอยู่แพ็คไหนวะ แพ็คที่2ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อยู่ข้างหลังไง เอาหาย แพ็คหายไม่เป็นไรหรือว่ามันจะเรียงแบบว่าข้างหน้าก่อนแล้วไปข้างหลังวะ เพราะผมเข้าใจว่ามันเรียงจากข้างหน้าแล้วก็ไปข้างหลังแล้วก็มาข้างหน้าข้างหลังก็คือเป็นฟันปลาไม่ใช่เหรอแพ็คที่3ยังชอบแพ็คที่4ล่ะ นี่ไงล่ะเงียบกิ๊บแพ็คที่5 SR ขึ้นไปไหมล่ะ เงียบอยู่ยังเงียบอยู่อย่างนี้คือต้องเป็นแพ็คที่6แล้วนะถ้าจะเรียงจากหน้าแล้วก็ไปหลังเนี่ยแพ็คที่6ชัวร์ได้ deck Invoke มาใบหนึ่งมา UR นี่ไงว่าแล้วนะแพ็คที่6ก็คือจะเรียงจากข้างหน้าไปข้างหลังทั้งแผงเลยนะ เป็นข้างหลังด้วย UR ข้างหลังด้วย UR ข้างหลังด้วยนี่ เรียบร้อย Arcana Force 21 The World ได้มาแล้วอีกใบหนึ่ง skip เลย อ่ะก็ได้ The World มา ตัวเดียวนะครับที่เป็น UR โอเค แพ็คที่4ไป มากี่ใบล่ะ UR skip หน่อยสิ ได้มา2ใบ UR ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เกลือแพ็คนี้เกลือนะเพราะว่าได้ UR ตัวที่ไม่ได้เล่นไงแพ็คที่6ล่ะ มาดิครับแพ็คที่6เนี่ยขอหน่อยสีตัวแรกเลยไง UR ใบแรก แล้วก็เป็นสีทองข้างบนอย่างนี้คืออลังการงานสร้างจัดๆมาไหมล่ะ UR น่ะเอาเงียบอย่างนี้คืออะไร สีใบหน้า ไม่มี ไอ้ตัวนี้เท่จังวะทุกคนอย่างเท่นะฮะเป็นตัวของ Chaos Soldier เนอะ สี่ใบหลังตำนานเกิดแน่นอน ใบแรก UR มาเลย <laughs> ได้มาเรียบร้อยกับตัวนี้นะฮะ Light Shower อย่างนี้อย่างเท่นะฮะ มาเรากด skip เลยดีกว่า อุ้ยได้มาคือได้ Flower Guardian มาเพียบอยู่นะเห็นอย่างนี้เนี่ยในแพ็คเนี่ยผมว่าได้มาเยอะอยู่นะ ถือว่าแหลมมาก ไปฮะแพ็คที่6ในตำนานเบิ่มเบิ่ม โอเค UR มาแพ็คที่ 7 skip เลย อุ้ย เฮ้ยได้ตัวหน้านั้นมาด้วยอ่ะ หน้า banner อ่ะ <laughs> ไอหน้าตอนที่เริ่มเกม 10,000 Dragon ซึ่งในตัวนี้จะมีพลังโจมตีถึง 10,000 เลย แต่ผมว่าเอฟเฟกต์อื่นๆเนี่ยไม่ค่อยดี ไม่มีเอฟเฟกต์ป้องกันตัวเองด้วยนะ แล้วก็ได้มา 2 ตัว นี่คือครบแล้วนะ The World Do ครบแล้วนะฮะ
Okay.
ตัวนี้ก็ครบแล้ว เราหาแค่ Flower Guardian แล้วตอนนี้นะครับ ขอให้ครบแล้วกัน มาแพ็คที่ 7 ไปครับผม แพ็คที่ 7 มาไหมเล่า skip หน่อยสิเรียบร้อยรัวๆเลย UR มารัวๆแพ็คที่ 8 ล่ะครับ มีอีกไหมล่ะ UR ใบแรกไงแพ็คแรกเลย การันตีไหมเล่าขอ Prism หน่อยสิ ไหนๆก็โฮปมาบ่อยๆแล้ว วิงวิงอ่ะคือ Prism อยากได้ Prism มากนี่ไงนะ
Hello, motherfucker.
ข้างหน้าไหมล่ะ UR ตัวแรก แล้วก็ใบที่ 2 เออแหลมมาก skip เลยจังหวะนี้ ครบแล้วหรือเปล่า ตัวนี้คือได้ครบแล้วหรือเปล่านะ3ตัวใช่ไหมส่วนใน ace card ของมันก็คือใบเนี้ย น่าจะขาดตัวหนึ่งป่ะ เดี๋ยวผมขอเช็คหน่อย เอาครบแล้วเนี่ย จาน เอาจาน ครบแล้วนี่เราเนี่ย <laughs> นี่คือแพ็คนี้คือ end แล้วนะ ครบเลยนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า พอแพ็คนี้ครบแล้วเนี่ย ผมจะไปเปิดแพ็คนี้แล้วกันหาวาคิลี่หน่อย นี่เลยแพ็คนี้นะ อีกเท่าไหร่ อีก 3 ตูมที่เหลือ 2-3 ตูมเนี่ย ขอเปิดแพ็คนี้แล้วกันนะครับ ก็จะมีตัวของวาคิลี่ ตัวนี้ที่เป็น ace card ของ deck เรานะฮะติ๊กลันนะ แล้วก็จะมี Life of the Valkyrie ด้วย ใบนี้คือดีมากนะครับ อัญเชิญวาคิลี่แบบไม่จำกัดเลยนะฮะใบนี้ โอเค มาเปิดแพ็คนี้ต่อกันดีกว่า อีก 3 ตูมที่เหลือ ขอเปิดแพ็คฟรีหน่อย แพ็คฟรี เงียบ เงียบอยู่ มาเปิดตูมแรกกับแพ็คนี้แล้วก็ตูมที่ 9 ของวันนี้ ไปครับผมตูมที่ 9 ขอ UR เยอะๆ SR มาเพียบ skip ซีเนี่ยมาจากไหนเนี่ยนูเมลอนเน็กเวิร์ด <laughs> มาเฉย อะไรกันครับเนี่ย ไม่เป็นไรนะ เราไปรับของในจดหมายก่อน ได้มา 2,800 นะ ก็อีก 2 ตูมนะครับ ก็คือ 11 11,000 เพชร แบบเบิ่มๆ มา อีก 2 ตูมที่เหลือขอกอบโกยหน่อยสิ ขอเยอะๆหน่อยนะฮะ วาคิลี่นะ มาเยอะๆหน่อยจาน ตูมที่ 10 ในตำนาน ไป UR UR มากี่ใบมาใบหนึ่งขอดูหน่อยสิ มันคือตัวอะไร แพ็คที่ 1 ลูดไป มาไหมเล่า เปลี่ยนสีไหมเล่าจาน นี่ไงแล้ว แพ็คที่ 2เฮ้ย มีสายฟ้าสีแดง มาไหมสายฟ้าสีแดงในตำนาน ยังไงครับ ในแองเจิล07 มาด้วยนะ แพ็คที่ 3ล่ะ ต้องมาแล้วแพ็คที่ 3 เนี่ย มาไหมล่ะแพ็คที่ 3 เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีข้างหน้า โอเค ได้เป็น SR แพ็คที่ 4 SR ขอ SR ด้วยได้ไหม UR ก็ดี SR ก็ได้ ยังไงล่ะครับ แล้วก็ได้2ใบนี้มาด้วยนะฮะเป็นเวทต่อเนื่องเนาะเป็น key หลักเหมือนกันนะไอ้3ใบอะไอ้ที่เป็น SR ต่อเนื่องอะใน deck เนี้ย แพ็คที่5เงียบ <laughs> เงียบกิ๊บแพ็คที่6สายฟ้าสีแดงแล้วก็ยูโทเปียมา ผมว่ามาชัวร์ มาแน่นอนเปลี่ยนสีเป็น SR ด้วยมาแน่นอน ผมว่ามาชัวร์ UR มาชัวร์
ไอ้เหี้ยแค่
แพ็คที่7การันตี UR ขอข้างหลัง4ใบหลังมาต้องเกิดมาชัวร์4ใบหลัง เอา ข้างหน้าเป็นอะไร Chaos Soldier แล้วก็4ใบหลังล่ะ ยังไงล่ะ ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ยังมีลุ้นอยู่ แพ็คที่8 UR มาใหม่เล่า เปลี่ยนสี ไอ้แล้ว โอเค วิงวิงยับยับแพ็คที่9ก้าวหน้าไหมล่ะยูโทเปีย แล้วก็เปลี่ยนสีซะด้วย อย่างนี้คือเปลี่ยนสีเป็น UR ไหมนี่ไงล่ะ เป็นไง UR มา4ใบหลังด้วยอะครับน้องๆมา โอเคซิกลันมาใบแรกอย่างนี้คืออย่างชอบแล้วนะซิกลันนะผมว่าผมจะไม่เปิดแล้วกันแพ็คเนี้ยผมจะไป craft เอาแล้วกันนะเพราะว่าผมว่าน่าจะได้เยอะอยู่อะวันเนี้ย ขอ UR เยอะๆหน่อยได้ไหม เพราะว่าตัวในตู้เนี่ยมันได้เยอะเหมือนกันนะ SR เนี่ยใน2ตูมเนี้ยผมว่า SR เยอะอยู่ถ้าเปิดอีกเนี่ยผมว่าน่าจะไม่คุ้มแล้วเดี๋ยวเราไป craft UR เอาแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะวาคิลี่ มาแล้วก็ตูมสุดท้ายกับตูมที่11ในตำนาน เบิ่มเบิ่มขอแรงๆเบิ่มเบิ่มกดไลค์ทุกคนกดไลค์กันเลยนะนี่คือตูมสุดท้ายแล้วตำนานมันเกิดแน่นอนมาตูมที่11 UR เรียบร้อย skip อย่างชอบ <laughs> การันตี UR ในตอนที่เพชรหมดอะไรกันครับเนี่ย
2,000 years later.
โอเคมาตอนนี้ผมก็ไปเก็บเพชรมาเพิ่มนะครับไปลงอีเวนต์เก็บเพชรมาเพิ่ม <laughs> ก็คือว่ามันต้องเปิดอะนะมันการันตีไงเนี่ยการันตี ultra rare เนี่ยการันตีคือต้องเปิดแล้วนะครับกับตูมที่12นะก็เปิด 12,000 เพชรเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้มาตูมที่12การันตี UR ขอหน่อยเยอะๆเยอะๆไหมเล่าได้มาตัวหนึ่งมา นี่คือตูมสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนเราจะกด skip เลยแล้วกันนะ แพ็กการันตีนี้เนี่ยมันจะเบิ่มเบิ่มหรือเปล่า UR จะมากี่ใบเราไม่รู้แต่ว่า skip เพื่อเธอคนเดียว ได้มาเลยซิกลัน ซิกลันนี่คือได้มาครบเลยปะใช่ไหมซิกลันได้มาครบได้มา2ใบนะครับมาอยู่2ใบโอเค ก็ craft นิดเดียวนะครับ UR craft นิดเดียว เพราะว่าได้ซิกรันมาแล้ว เราก็ไป craft แค่เวทฟิล อย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ craft ซิกรันอีกตัวหนึ่งเพิ่มก็เรียบร้อยแล้วนะ deck ก็คงจะ end แล้ว เราเช็คหน่อยซิว่า deck ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง Arcana Force นี่เลย เอ้าได้มาใบหนึ่งเลย เอ้าขาดอีกใบหนึ่งเลย ไม่ใช่3ใบแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ มันมีนะครับ มันน่าจะมี3ใบแหละ แต่คือมันเป็นวิงวิงใบหนึ่งอะเนาะใช่ไหมใช่ดิจาน นี่ไง วิงวิงใบหนึ่งครบเลยนะครับ3ใบนะ ตัวนี้คือได้มา3ด้วยนะครับนี่ได้มา3แล้วก็ตัวนี้ได้มา3ด้วย คือครบเลย deck นี้นี่คือแหลมมาก เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับกับ deck ของ Arcana Force ในตำนานของภาค GX ของเรา โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนเปิดกาชาเกมนี้เนี่ยจะไม่เกลือกันนะครับ แล้วก็คนไหนที่ชอบเกมนี้หรือว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือว่าเป็นเกมไหนก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะ ส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีผม